แล้วเขาถามว่าแล้วหน้าต่างเปิดกี่โมง ตลกเหรอ นี่พูดเล่นปะ
ใจเย็น
เจ
กลัวเลยอ่ะ
ไม่มีไม่
ตกใจ ตกใจ
แบบสะดุ้งหมดเลยเมื่อกี้
ล้อเล่น
ไม่ แต่ว่าประตูห้องน้ำเปิดตลอดนะประตูห้องเราก็เปิดตลอดนะมาได้
ห้องอะไร
ห้องเรามีกระต่ายนะมาดู
อุ้ย ดูกระต่าย
แต่ว่าถ้าไปดูกระต่ายก็ไม่ได้ไปงานนะ ขังไว้นั่นแหละ
ไปสวนสัตว์
อ้าวเปิดประตูทิ้งไว้ต่ายก็หลุดออกมาติ ห้องไม่ปิดอ่ะ
ไม่มันมีกระต่ายตัวใหญ่
อ๋อมีใหญ่กว่า
มันใหญ่กว่า
เอาละเริ่มเลย
กระต่ายสีชมพูชมพูบ้างดำบ้างสลับกันไปแล้วแต่อารมณ์
ขอไปฟัดกระต่ายทิ้งได้ปะ
พูดอย่างนี้เอาขึ้นมาเลยเนี่ย
ขอไปฟัดกระต่ายที
พี่ปิดไลฟ์เลย กระต่ายที่เป็นสัตว์หรือเราเป็นอะไร กระต่ายตัวไหน
I love Charlotte so much.
Thank you
Thank you.
อยากไปแต่อยู่ต่างจังหวัด ส่งตัวแทนมา
ส่งตัวแทนมาได้นะคะ
ส่งตัวแทนมาแล้วก็ในแชทก็ค่อยให้เพื่อนแบบส่ง
อยู่คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ นั่งรถมาตอนนี้ทัน แต่ถามว่านั่งตักอิงฟ้าราคาเท่าไหร่
ชลบุรี
นั่งอะไรนะ
นั่งตักอิงฟ้าราคาเท่าไหร่
ใจไหวเหรอ
เฮ้ย
โอ้ยเอ้ย
เออ
ล้านหนึ่ง
ให้นั่งตั้งแต่ 2,500แล้ว
หนูก็มีนะ
อุ้ยโอนก่อน
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่พี่ชาโอนให้เลย 100,000จะ
เฮ้ย
เอาแล้ว
ได้นั่งไปตลอดชีวิต
เฮ้ย
ระวังลื่นจนถลอก
อะไรตลก
เข้า
เสียบอกว่าไม่มีเงินมาเอากับเสีย
ลื่นจนถลอก
ค่ะแต่หนูไปไม่ถูกโอเคเดี๋ยวแชร์
อ่ะ
location ให้
อ่ะโชว์ DC พิมพ์ไปเลยลูกใน
ใช
อ่ะพร้อม่กันสะกดพร้อมกัน
Google อ่ะ
H O
H
H
S
O
S
S
S
ยังไหวยังไหว S H O
S H O W
S O W แล้วก็
W
W
อ้าวเขาเรียก W ไม่ใช่เหรอ
W W เอาใหม่
W W
W
S
yes
ถูกไม่ได้โง่หัวฉลาดเลย บอกคือเขาสะกดเพราะตัวเอง
อ่ะโอเคแชร์โลแชร์โลหน่อยแชร์โลมาหน่อย
โลมา
S H
สาระไม่ได้แต่ละคน
อ่ะจอดด้วยฟ้าพูดเลยดีกว่า S
S H O
ไม่ใช่ S
S
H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 
ชอช้าง
O
O
W
W
D
D
C
C
H
yes
มึงจะวนกลับมาไปกระโชว์ DC นี่แหละ
มีฮอลด้วย
เลยเขียนเลย
เออ
คนได้ส่งออกแล้วเหลือหนูดีแล้วก็พรุ่งนี้เป็นวันแถลงด้วยก็เลยแบบ
แต่บอสบอกหนูแล้วว่าจะส่งหนูดีลงที่ดาของเขียนอะ
ตัดสินด้วยอะไรคะ
แล้วล็อกมงมาแล้วด้วย
โอ้โห
เพราะว่า น้ำปลาร้าอิงฟ้าเป็นสปอนเซอร์
ตัดสินยังไงตัดสินยังไงที่ดาของเขียน
เกณฑ์คือ
เกณฑ์ก็คือต้องกรึบเก่ง
จีน
เขาถามว่าเก้าอี้เอากลับบ้านได้ไหม แล้วแต่เอา
กล้าไหมล่ะถ้ากล้าเอากลับก็ได้
ถ้าเต็นท์เขาไม่ว่าก็เอากลับไปเลย
เออเอากลับได้ นี่พูดแล้วเอากลับได้นะแต่ถ้าจะกล้าไหม
เอาโต๊ะไปด้วยก็ได้ แต่ต้องมาก่อน
เอาโต๊ะไปด้วยก็ได้แต่ว่าแฝงตัวเป็น staff ยกกลับนะเอาปิ่นโตไปด้วย
อืม
อาหารมันเยอะเอากลับบ้าน2,000เอาให้คุ้ม
อือหือ ต้องเป็นกระสอบปะ ขนาดนั้นอะ
กินรวมเลยเหรอ
เฟใช้ 2,000 ทันที
ยำรวมเหรอ
แต่อยากให้ทุกคนไปดูซีรีส์เพราะเราพวกเราดูแล้วยังจักจี้เลยแม่วันแอบดูมาแล้วรอบนึง
แต่กะจี้มากอ่ะ
จะกระจี้หูคืนวันศุกร์
เดินทางไป ขอบคุณนะแม่แม่
ต้องจุกแล้วไหม โอ้ยขโมย
เอา บอกยืมพี่ฟ้า2,000
พอเหรอ
หมายถึง
เสียปล่อยเงินกู้เอ้ยหรือหนูจะเอาตังค์มาปล่อยเงินกู้แฟนคลับดีวะ ดีไหม
คิดดอกไหม
ตรงข้างหู อ๋อนี่ตังหู ตังหู รักด้วย
เอ้ยนี่มีชาลอต USA
ไหนไหนไหน
อะไรอ่ะ
ชาลอต USA นี่
ชาลอตออสติน USA 2,000 เท่ากับ1ขอบคุณนะคะ
อ้าวเท่ากับหนึ่ ง ขอบคุณค่ะ
เย
อ้าว
ได้กด้แล้วเกร
ขอบคุณนะคะคุณชา
พูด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 
ชาลอตออสติน USA
พูดด้วย
คุณชาลอต USA นะคะขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆเรื่องดีๆนะคะอายุวันโนสุขังพลังค่ะ
ชาลอตออสติน ขอบคุณคุณชาลอตนะคะที่ CF แบบมาดูคุณชาลอตค่ะ
ชาลอตซื้อบัตรได้ยัง ไอพวกตอเตาะเสียไอพวก จีบเนี่ยไม่เอฟ
อืม
อยากเรียกมาฟาดด้วยไม้มะยม ไปแล้วนะ ไปจริงๆแล้วนะ ไปแล้วนะ ทันนะถ้าเกิด ส่งขอร้องถือว่าขอเลยว่า5 คนโอนด้วย